แรงกว่าเดิมทนทานกว่าเดิมจัดหนักกว่าเดิมใช้งานได้หลากหลายต้องนี่เลยเครื่องหินเจียไร้สาย128โ,โวลต์เวอร์จินเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นมอเตอร์บรัสเลตไร้แปลงถ่านไม่เกิดประกายไฟอึดถึกคนกว่ามอเตอร์ทั่วไปมากถึง10เท่าความเร็วรอบสูงสุด11,000รอบต่อนาทีโดยมีความแรงสารระดับระดับที่1 6,000รอบต่อนอาทีระดับที่2 8,000รอบต่อนอาทีระดับที่3 1 10,000รอบต่อนอาทีไช้กับขนาดใบตัด4นิ้วน้ำหนักตัวเครื่องเพียง4กิโลกร,รัมเท่านั้นตัวเครื่องมีระบบ Stop Start ที่ช่วยยืดอายุก,การใช้งานของมอเตอร์ให้ใช้ได้นานียางกันลื่นจับถนัดมือมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน128โวลต์20,000มิลลิแอมป์ที่ใช้ได้ยาวนานแต่เราไม่ได้ให้แค่ก้อนเดียวเราให้ไปเลย2อ้เน และที่ชาร์จแบบฟาชาร์ชชาร์จไวกว่าเดิมถึง40%ตัวเครื่องยังออกแบบมาเพื่อขจัดปัญหาเรื่องการลากสายอันแสนยุ่งยากมีไฟแสดงระดับแบตเตอรี่ตัวเครื่องยังประยุกต์การใช้งานกับเลื่อยโซ่เพื่อตัดไม้หรือจะกกใช้งานร่วมกับแท่นกับเจียเพื่อใช้งานแทนเครื่องตัดไฟเบอร์เพื่อทําให้องศาการตัดยังคงที่เสมอใช้ได้ทั้งงานขัดไม้ขัดเหล็กขัดเงารถตัดไม้ตัดเหล็กทั้งหมดนี้เพื่อจัดสรรการ DIY ด้วยมือคุณและมีกระเป๋าพกพาแสนสะดวก ของแถมที่ได้มีดังนี้ตัวเครื่องหินเจียด้ามจับเจียแบตเตอรี่2ก้อนที่ใช้แบตเตอรี่ที่ไขใบเจียกร,ระเป๋าพกพาสุดเท่ของดีขนาดนี้ต้องรีบไปจับจองกันแล้วสดใจบอก